การเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกจะช่วยให้เมืองปารีสดีขึ้นอย่างยั่งยืนจริงหรือเปล่า เวลาที่เราพูดถึงการเป็นเจ้าภาพงานอีเวนต์ใหญ่ๆอย่างเช่นงาน World Expo หรือว่าการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนฤดูหนาวหรือว่าฟุตบอลโลกก็ตามทีเราก็จะมักพูดถึงผลพลอยได้และผลประโยชน์ต่างๆอันเกิดขึ้นจากการได้เป็นเจ้าภาพก็แย่งกันเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและการพัฒนาเมืองหรือการบูรณะฟื้นฟูเมืองเพราะการเป็นเจ้าภาพแน่นอนก็ต้องมีพื้นที่จัดการแข่งขันพื้นที่จัดงานต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายแล้วก็เป็นโอกาสให้เมืองได้ปรับปรุงระบบโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าประปาระบายน้ำเสียคมนาคมขนส่งและใช้องค์ประกอบสำคัญเช่นสนามกีฬาพื้นที่จัดงานอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะไปบูรณะฟื้นฟูหรือเป็นแรงกระตุ้นทางเศรษฐกิจต่อพื้นที่ย่อยๆภายในเมืองนั้นๆก็จะกลายเป็นพื้นที่ศูนย์กลางต่างๆที่จะทำให้พื้นที่เดิมที่เคยซบเซาเสื่อมโทรมได้พัฒนาขึ้นมาหรือไปเปิดพื้นที่ใหม่เพื่อทำให้เกิดพื้นที่รองรับการพัฒนาในรูปแบบใหม่ด้วยเช่นกัน ลองมาดูว่ากีฬาโอลิมปิกปารีส 2024 ที่เพิ่งจบไปแต่ว่ามหกรรมกีฬานี้ยังไม่จบนะครับเพราะการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะจัดต่อเนื่องกับการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกซึ่งจะจบลงภายในวันที่ 8 กันยายนนี้เองนะครับ คำถามสำคัญก็คือว่าแล้วปารีสโอลิมปิกเนี่ยสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่เราเห็นภาพลักษณ์ต่างๆใช้พื้นที่ของเมืองต่างๆที่เป็น iconic นะครับเช่นหอไอเฟลเช่น พื้นที่ที่เป็นอาคารเก่าที่เป็นไอคอนทั้งหลายมาเป็นพื้นที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาเนี่ยมันจะทำให้คนในพื้นที่ที่เคยมีปัญหาแล้วเอาองค์ประกอบทางการแข่งขันกีฬาเข้าไปช่วยฟื้นฟูเขาขึ้นมาเนี่ยทำให้เขาดีขึ้นอย่างยั่งยืนผมย้ำคำว่าอย่างยั่งยืนจริงหรือเปล่านะครับเพราะคำถามสำคัญก็คือว่าแน่นอนเอาของใหม่เข้าไปลง ในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยดีแน่นอนอย่างเช่นคุณเอาสนามกีฬาไปลงคุณมีคนที่เข้ามาแข่งกีฬา ผู้เข้าชมกีฬานักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามา ช่วงเวลาแค่2เดือนคุณดูแลเขาเป็นอย่างดีครับมีตำรวจมีการรักษาความปลอดภัยมีระบบคมนาคมขนส่งซึ่งจัดเฉพาะในช่วงของการแข่งขันกีฬาเท่านั้นหลังจากการแข่งขันกีฬาจบไปแล้วจะกลับมาเป็นแบบเดิมคือเสื่อมโทรมเหมือนเดิมหรือว่าพวกนี้ยังอยู่หรือเปล่าแน่นอนตำรวจอยู่ต่อไปไม่ได้หรอกครับเขาต้องกลับไปประจำหน่วยงานของเขามาดูแลพื้นที่นี้พิเศษในช่วงการแข่งขันกีฬาเท่านั้นมันมีพื้นที่หนึ่งครับที่สำนักข่าว Euronews หยิบขึ้นมาพิจารณา มันคือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมมากที่สุดในมหานครปารีสก็คือเขต 18 ซึ่งมี Porte de la Chapelle นะครับเป็นพื้นที่ศูนย์กลางของเขต 18 นี้ เขต 18 เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาอัตราการก่อเหตุอาชญากรรมยาเสพติดความยากจนคนไร้บ้าน คนที่อพยพเข้ามาโดยผิดกฎหมายสูงกว่าค่าเฉลี่ยของปารีสมากๆครับ มีพื้นที่อันหนึ่งที่มีชื่อเสียงในทางไม่ดีเขาเรียกกันว่า Crack Hill ก็คือพื้นที่ที่คนติดยาเสพติดนะครับมารวมตัวกันเสพยาแลกเปลี่ยนยาเสพติดกันอย่างผิดกฎหมายนะครับมากกว่า300คนต่อวันและมีมาตั้งแต่ปี 2020 แล้วนอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะพื้นที่ริมทางรถไฟที่เลิกใช้งานแล้วแต่คนอพยพที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายครับมาสร้างบ้านแบบเพิงอะครับอยู่แบบผิดกฎหมายในบริเวณนั้นเป็นแถวยาวทีเดียว ความพยายามในการแก้ปัญหาพื้นที่นี้เกิดขึ้นมานานแล้วครับตั้งแต่ปี 2020 นะครับนายกเทศมนตรีหญิงแอนนี่ฮิดาโกเขาเปิดแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งสมัยที่2ของเขานะครับเขาเริ่มเปิดตัวในพื้นที่นี้ครับแล้วก็สัญญาว่า โดยสัญญาว่าถ้าชนะการเลือกตั้งก็จะให้งบประมาณลงทุนในการบูรณะปรับปรุงฟื้นฟูทั้งโครงสร้างพื้นฐานและคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เขต 18 นี้ถึง 500 ล้านเหรียญยูโรทีเดียวนะครับ แล้วในช่วงที่วางแผนการจัดงานกีฬาโอลิมปิกก็มีการวางแผนที่จะมีสนามกีฬา 8,000 ที่นั่งเป็นสนามกีฬาในร่มนะครับเพื่อใช้จัดการแข่งขันแบดมินตันยิมนาสติกลีลาและก็บาสเกตบอลรวมถึงการออกแบบองค์ประกอบแวดล้อมต่างๆเพื่อสนับสนุนกีฬาในพื้นที่นี้ด้วย ซึ่งก็ได้มีการพัฒนาสนามกีฬาขึ้นจริงและมีองค์ประกอบต่างๆสนับสนุนการแข่งขันกีฬาเกิดขึ้นจริงครับทั้งลานจอดรถการปรับปรุงถนนสายสำคัญของเขาคือรูเดลาชาเปลนะครับซึ่งเป็นถนนแกนเชื่อมโยงพื้นที่เขต 18 นี้กับถนนวงแหวนรอบปารีสก็มีการปลูกต้นไม้มากกว่า 100 ต้นเป็นต้นไม้ใหญ่เพื่อสร้างร่มเงาสร้างบรรยากาศที่ดีและถนนเส้นนี้ถูกออกแบบให้มีทางจักรยานด้วยที่ผมเคยเล่าให้ฟังใน episode ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ากีฬาโอลิมปิกปารีสเป็นกีฬาโอลิมปิกครั้งแรกที่จะมีเส้นทางจักรยานเชื่อมโยงทุกสนามกีฬาและองค์
ในการแข่งขันกีฬา
โอลิมปิกเช่นหอพักนักกีฬาและอื่นๆที่เป็น press center และอื่นๆอีกมากมายเข้าด้วยกันคือคุณสามารถขี่จักรยานไปได้ทุกที่ที่มีการจัดการแข่งขันกีฬาได้เพราะฉะนั้นสนามกีฬาที่เขต 18 นี้ก็เชื่อมโยงด้วยเส้นทางจักรยานที่ผมบอกเช่นกันครับ แล้วหลังจากกีฬาโอลิมปิกเนี่ยสนามกีฬา 8,000 ที่นั่งนี่ก็ยังจะถูกใช้ต่อไปครับในการจัดงานคอนเสิร์ตหรือว่าการแข่งขันกีฬาแต่ก็ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นในสนามกีฬารูปแบบของอารีนาเนี่ยนะครับไม่ได้มีสนามเดียวเขาก็จะเปิด2สนามย่อยครับให้คนในเขตนี้ใช้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายในชีวิตประจำวันได้ แต่ว่ามันจะเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปจริงหรือเปล่าเพราะว่าเอาตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะมีกีฬาโอลิมปิก กลุ่ม NGO แล้วก็กลุ่มอาสาสมัครต่างๆที่คอยดูแลคนไร้บ้านคนที่เป็นผู้อพยพโดยผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศฝรั่งเศสมาอยู่ในพื้นที่นี้ก็ออกมาร้องเรียนออกมาคัดค้านแล้วครับเพราะว่าเขาบอกว่าในมุมมองของคนที่อยู่ในพื้นที่นี้เอาแบบถูกกฎหมายก่อนนะครับ เขาได้รับความเดือดร้อนกับการก่อสร้างต่างๆที่ต้องบูรณะฟื้นฟูเนี่ย1 ปีครึ่งครับที่ต้องปิดถนนค้าขายไม่ได้ได้รับความเดือดร้อนจากเสียงจากฝุ่นจากควันเนี่ย ทุกทรมานอยู่1 ปีครึ่งครับแล้วก็มีความสุขอยู่แค่2 เดือนก็คือกีฬาโอลิมปิกกับกีฬาพาราลิมปิกครับแต่พอหลังจากนั้นแล้วล่ะครับจะเป็นยังไงเพราะว่าคนในพื้นที่ที่อยู่ถูกกฎหมายก็ให้ความกังวลครับว่า หลังจากวันที่8 กันยามหกรรมกีฬาต่างๆจบไปแล้วเนี่ย ตำรวจและการรักษาความปลอดภัยรวมถึงบริการสาธารณะต่างๆเนี่ยจะอยู่แบบเดิมไหมที่ผมบอกแล้วครับตำรวจอยู่ไม่ได้แน่เพราะกีฬาโอลิมปิกคือมหกรรมกีฬาในระดับโลก ปารีสนะครับเป็นส่วนหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสตำรวจจากทั้งประเทศนะครับถูกเกณฑ์เข้ามาดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงมหกรรมกีฬานี้แต่พอจบแล้วเขาต้องกลับไปที่เมืองของเขาดูแลรักษาความปลอดภัยคนในเมืองที่เขาประจำอยู่เช่นกันนะครับส่วนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ตอนนี้สะดวกสบายรถไฟมาถี่รถเมล์มาถี่เพื่อที่จะรองรับ ทั้งคนมาแข่งกีฬาคนมาดูกีฬานักท่องเที่ยวต่างๆแต่พอ นักท่องเที่ยวออกไปแล้วมหกรรมกีฬาจบแล้วความถี่ไม่เท่าเดิมแน่แล้วเขาจะได้บริการแบบเดิมอีกไหมก็เป็นคำถามที่คนในพื้นที่ตั้งคำถามครับ ส่วนคนที่อยู่ในเขต 18 อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายเช่นคนไร้บ้านผู้อพยพจากต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศฝรั่งเศสแล้วมารวมตัวกันอยู่ในพื้นที่เขต 18 นี้ได้รับความเดือดร้อนตั้งแต่ก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอีกครับเพราะว่าก่อนการแข่งขันกีฬาเขาต้องทำการบูรณะปรับปรุงพื้นที่ไม่ใช่แค่พื้นที่และโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพเท่านั้นแต่เขาต้องทำในเชิงของสังคมด้วยนั่นคือแคมเปญที่เรียกว่า Social Cleansing ก็คือการทำความสะอาดทางสังคมครั้งใหญ่ เขาทำยังไงกับเขต 18 ครับ คนที่เป็นคนไร้บ้านอยู่ในเพิงต่างๆภาพลักษณ์ไม่ดีครับคนเร่ร่อนก็อาจจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีและอาจก่อเหตุไม่ดีกับนักท่องเที่ยวซึ่งจะเสียภาพลักษณ์ด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลฝรั่งเศสรัฐบาลปารีสเขาได้ย้ายคนไร้บ้านคนเร่ร่อนออกไปจากพื้นที่นี้ถึง 5,200 คนยังหมายรวมถึงคนที่ติดยาเสพติดและผู้ขายบริการทางเพศที่อยู่ในพื้นที่นี้ด้วยซึ่งกลุ่ม NGO กลุ่มอาสาสมัครต่างๆก็ได้ออกมาร้องเรียนและบอกว่าวิธีการทำแบบนี้คือการกวาดขยะไว้ใต้พรมเท่านั้นเอง เราควรจะถือโอกาสที่มีการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาองค์ประกอบทางสังคมเนี่ยทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเขาได้โอกาสทางเศรษฐกิจและทางสังคมเพิ่มขึ้นด้วยให้เขาอยู่ในพื้นที่นี้ได้อย่างมีเงินมีโอกาสในการทำงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่ไล่เขาออกไปเฉยๆแล้วปัญหานี้ก็ย้ายติดตัวเขาไปอยู่ในพื้นที่ที่ไล่เขาออกไปอยู่ในที่ใหม่นั่นเอง แต่ว่ามุมมองของผู้บริหารเมืองกลับคิดต่างกันครับเขามีหลักฐานของเขารองนายกเทศมนตรีของปารีสเนี่ยได้ออกมาคัดค้านบอกว่าการทำการบูรณะฟื้นฟูเมืองในเขต 18 จะดำเนินต่อไปแล้วสิ่งที่สร้างสำหรับกีฬาโอลิมปิกเนี่ยไม่ได้รื้อลงยังคงอยู่เหมือนเดิมอันนี้ต้องทำความเข้าใจครับว่าหลายๆ ครั้งการแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาหรือว่างานอีเวนต์ใหญ่ทั้งหลายเมื่อจบงานแล้วเนี่ยจะรื้อของเดิมทิ้งไปเพราะใช้งานชั่วคราวเท่านั้นแต่สำหรับปารีสถูกวางไว้ตั้งแต่แรกครับว่าสร้างใหม่ให้น้อยที่สุดเขาสร้างเพียงแค่ 5% ของพื้นที่ที่ใช้จัดงานเท่านั้นครับเขาใช้ของเดิมทั้งหมดส่วนที่สร้างใหม่เขาบอกว่าจะยังอยู่ต่อไปอย่างเช่นสนามกีฬาที่ใช้จัดการแข่งขันในเขต 18 ก็ยังคงอยู่ต่อไปและมีแนวทางที่จะพัฒนาต่อเนื่องด้วยเพราะมีโครงการและกำลังก่อสร้างอยู่เลยครับแคมปัสของมหาวิทยาลัยปารีสครับจะมาอยู่ในเขต 18 นี้และจะเปิดรับนักศึกษามาอยู่ในพื้นที่นี้เนี่ยปีหน้า 2025 ซึ่งวางแผนไว้ว่าจะมีนักศึกษามาศึกษารวมถึงพักอาศัยอยู่โดยรอบๆนะครับถึง 4,000 คน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฐานเศรษฐกิจใหญ่ฐานที่จะมีคนที่มีความรู้มีคนที่มีคุณภาพเข้ามารวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจในเชิงของนวัตกรรมในเชิงของความคิดสร้างสรรค์ให้กับพื้นที่นี้ด้วยเช่นกัน ในมุมของรัฐก็บอกว่าจะทำต่อเนื่องไปแล้วก็จะทำให้ตรงนี้ดีขึ้นจากต่อเนื่องจากมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเช่นกัน ก็เป็นประเด็นที่คงต้องคิดครับว่าเราจะทำอย่างไรให้ โอกาสที่จะ จัดงานการแข่งขันกีฬาขนาดใหญ่หรืออีเวนต์ขนาดใหญ่ซึ่งประเทศไทยก็ฝันจะเป็นเจ้าภาพพวกนี้อยู่นะครับมาช่วยในการพัฒนาเมืองพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของประชาชนในพื้นที่ต่างๆอย่างยั่งยืนต่อไปวันนี้ต้องลาไปแค่นี้กับบทเรียนจากปารีสโอลิมปิกในเชิงของเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ